สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดโฉมหน้ารักแรกก้อง สหรัถ ไม่เคยเปิดตัวออกสื่อ อยู่ในทุกช่วงชีวิต อยู่ร่วมเห็นความสำเร็จของกันและกันมาตลอด เป็นหนุ่มมาดอบอุ่นจนสาวๆต้องใฝ่ฝันสำหรับนักร้องหนุ่มฉายาหล่ออมตะอย่าง ก้อง สหรัถ โดยล่าสุดเมื่อค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หนุ่มก้องได้ออกมาอัปเดตเรื่องผลงานในตอนนี้ และถูกพิธีกรถามไถ่เรื่องความรัก ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าคบกับแฟน สามสิบ ปีกว่า เขาอยู่ในทุกช่วงชีวิต เขาอยู่มาตลอดเลย เราไม่ได้ปิด เขาก็ไม่อยากเป็นข่าว ใช้ชีวิตปกติเลย ถ้าไปซื้อของซื้อเสร็จกลับบ้านเลย คนนี้เราเริ่มจากศูนย์ด้วยกัน นั่งรถเมล์กัน ถ้าเราวอกแวก เราต้องรีบกลับขึ้นมาเลย อยู่ร่วมกันเห็นความสำเร็จกันมาตลอด ต่อจากนั้น พิธีกรมดดำได้พูดว่า ความรักแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนไม่ได้เลยนะ ซึ่งหนุ่มก้องตอบแบบประทับใจว่า ความรักคือพลังในการขับเคลื่อนชีวิต อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ